มา กาดเดี๋ยวนะ ใครก็ได้ประกาศให้หน่อย หรือให้ดีมประกาศ
มิวประกาศเลยมิว
นี่นี่ก็จะพาเล่นกระชับมิตร วางบอม กาดกันยังประกาศยัง ห้อง สี่สี่พาร์ท ห้าห้าห้า เร็วเร็ว เออ
เย็ดเย็ดเดี๋ยวไว้
ให้มันได้อย่างงี้สิ
User joined your channel.
กดเลย กดเลย เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา
ไปดิ
กดเลย เร็ว <laughs> กดกดกดฮัลโหล นิ้วนิ้ว ว้ายหลุดอีกแล้ว
เหมือนจะหลุดทุกตา
<laughs> น่าสงสารอะไรแบบนี้
อีอีซา ว่าคอมกูกากนะโน้ตบุ๊กเนี่ยยังมีก็นี่กัน
<laughs> อ้าวโหคนสำคัญ ดูดิหลุดคนเดียวไม่ได้เล่นทั้งห้องเลย
เรื่องออกจากห้องเลย กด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  เปลี่ยน part เลยพี่ แล้วก็
เอา
อันแหละ
รอดีไหมรอดีไหมอ๋อเข้ามาแล้วไวว่ะ
โอ้
<laughs> อ้าว อ้าว
ไม่แท้กาแฟไทย
<laughs> อะไรเนี่ย จะได้เล่นไหมเนี่ยวันเนี้ย ต้องรอใช่ไหม ไม่รอได้ไหม <laughs> เข้ายัง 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 เอ้ย ฮัลโหลตอบหน่อย กี่เปอร์แล้ว ฮัลโหล เข้า game ยัง ฮัลโหล เอาหายไปไหน
เข้าอยู่ครับ
เออ โอ้ my god Oh my god
วิปครีม นี่คือวิปครี้ม
เย ของหวาน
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 เม็ดแท้กาแฟหายเร็วๆหน่อย
เออ คนเรียกรอบเป็นพันคนเป็นล้านคนแล้วเนี่ย
ใช่แล้ว
ดีมากดีมากเร็ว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  เอิ่ม
วิปครีม เขาบอกว่าผู้หญิงกับวิปครีมเป็นศัตรูฉกาจกัน
กดเลยพี่กดเลยกดเลยกดเลย
ไม่กลัวมันเหรอ
ไม่กลัวเลย มันเป็นมิตรกับดีม
ชีสโชว์นี่แหละวิปครีม
โอ้
นี่คือวิปครีม กินเข้าไป
แล้วบอกสามเดือนฟิตหุ่นไม่ตาย
นี่จะบอกให้ว่าถ้าคุณไปกินตามร้านเขาจะไม่ใส่วิปครีมให้คุณขนาดนี้
เราซื้อมาเองเลย
อาจจะได้น้อยกว่านี้เผลอๆแม่งหยอดจะแบบ เหมือนผักชีโรยหน้าเออแต่กูนี่
ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่สะใจ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่อ้วน
อืม
ดูจากหุ่นไบร์ทก็น่าจะรู้เนาะ
เนี่ยหั่นกล้วยมาให้เนี่ยให้มันชิมกับวิปครีม
เว้ยเว้ย
อืม
โอ้ย บนอยู่บนนั่นใช่ปะ
อร่อยเวอร์เหมือนมีสวินเซ่นมาเปิดอยู่ในบ้าน
เร็วเร็วเร็วเอพอยเฮ้ยอ้าวตายไวจุง <laughs> ทำไมฝั่งนู้นตายกันไวจุง อุ้ยทำไมห้องว่างอ่ะ ห้องว่างสองที่
กล้วยกับวิปครีมอร่อย เหมือนมีสวินเซ่นมาเปิดอยู่ในบ้านโอ้โหวิปครีมอีกแล้ว วิปครีมค่ะ อร่อยอ่ะ อืม
เย่ อะไรคือยิงถังอะไรกัน
โคตรฟินอ่ะ
อืมลืมเปิด
ดูครับดูครับดู อืม อืมอืมอืม
โคตรยั่ว คนมาดูตอนกลางคืนนี่ต้องหิวตายห่า
อืมอืม มันจะโว้ย กล้วยนุ่มๆกับวิปครีมหวานๆมัน
อ้าว อ้าว อยู่ไหนหมดเนี่ย
อืมดูแล้วกินกันเป็นคู่ๆอ้ำ
เฮ้ย อ้าว ไม่ได้ยิงสักตัว
หาใครไม่เจอเลย
เออ ไม่ใช่ <laughs> เดินแทบจะรอบแมตช์อยู่แล้ว
มันมีเยลลี่ด้วยนะฮะไม่ใช่แค่วิปครีมกับกล้วยอย่างเดียวอืม
กินอยู่คนเดียว
อย่าเบียดดิปะโถเบียดทำไมนะครับ
อร่อยเวอร์
เอาเอาเอา ว้าวว้าวว้าว
โอ้ แล้วไม่คิดจะมาช่วยคน
โอ้
แม่งยิงกูกูตาย
ยิงกันไปเลยครับ
ว้าวว้าว
ผมวางอย่างเดียว
มันหลบอ่ะ
อืม อ่ะ
ยำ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 
โชว์
กินโชว์กินโชว์ กินโชว์ โอ้ย โอ้
ที่วางอ่ะผมมันเฟลที่วางแก้แล้ว
อืมดูวิปครีมวิปครีมอืม
อืม
ต้องบอกก่อนนะครับว่าไม่ใช่วิปครีมกับกากนะนี่วิปครีมแบบอย่างเลิศเลยทีเดียว เยลลี่วิป เป็นไงบ้างครับเยลลี่วิปครีมใส่กล้วยไปด้วยฮะ
หยุดกินไม่ได้อ่ะ
ใส่กล้วยไปด้วยฮะอร่อยมาก อืม
อืม
วิปครีมตามไปตะก้อนนึงได้ไหมฮะโอ้โห
Bomb exploded.
เออใครดูคลิปนี้ตอนกลางคืนนะ
Mission success.
ไปดูตอนกลางคืนใช่ล่ะ ไม่น่ากลัวหรอกมันหิว
คำเตือน คลิปนี้ห้ามดูตอนกลางคืนหรือตอนกำลังหิว
อืม กล้วยเป็นชิ้นบวกกับวิปครีม
โอ้โห
เฮ้ย
เน้นๆเลยค่ะ
กินโชว์ต่อ
นี่นี่นี่เราตายแล้วก็จะกินโชว์
ไม่สะใจเออ
เต้ โอ้ my god
อื้อหือ
เดี๋ยวเดี๋ยวชิ้นใหญ่ไป วิวันนี้มันอร่อยกว่าเมื่อวาน
มิวระวังนะ
โอ้โหปืนใครฉายาโคตรขรัวเลย
อือหื อ
อื้อหือ
อือหือ
ครีมทั้งนั้น ครีมทั้งนั้นค่ะ
ใครบอกว่าวิปครีมเป็นศัตรูผู้หญิงไม่จริง
ที่วาง
อืม
อร่อย
เดี๋ยวเป็น ผมจะมาอีกแล้ว
เฮ้ย วันนี้กาแฟ รอบนี้กาแฟยิงเยอะว่ะ
วิปครีมตอนนี้กินเยอะไม่เลี่ยนเลยนะ
ว้าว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  ไปเลยไปเลย นิ้วนำเลย มีไหมมีไหม เอ้ายิงไหนวะ อ๋อ ยิงไม่โดนอ่ะ อ้าว
บ้านเราบ้านเรามันวิ่งไปไหนไม่รู้แล้วอ่ะ
นะ
อย่าเพิ่ง อ้าว
Win.
อื
ออกเฉย
ม
ก็ดีผมว่าเล่นเดธแมทเลยแม่งจบโคตรไวเลย
อืม
<laughs> เฮ้ยเปลี่ยน
เยลลี่นุ่มๆวิปครีมหวานๆ อืม
อ้าว ว่างหนึ่งที่ ว่างหนึ่งที่ พาร์ทห้าห้าสี่สี่เร็ว เร็ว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  กดเลยกดเล
กล้วยกับวิปครีมนี่มันของคู่
ย
ไม่ต้องห่วงวิปครีมเยอะๆอื้อหื
อื้อหือ
อ ด้วยตามไปด้วยกับวิปครีม
เอาอีก เอาไปครีม
<laughs> อ่ะก้อนวิปครีมแดกมันเข้าไป โคตรฟินอ่ะเขาบอก อืม อืมอืม
ฉีดอีก
เจ้ายังไม่หนำใจอีกหรือ
อืม โอ้ย <laughs> มิวหิวมิวหิว <laughs>
ไปเลยแม่หญิง
ว้าวว้าว
อืม
โหไม่ไปกับเตอร์แล้วจริง
โอ้เยอะระเบิด ระเบิดอย่างเยอะพี่
โอ้โหตัวแรงไปเลยอย่าไปกลัวตัวแรงอยู่ข้างบน
อ่าเตอร์พาทีมตาย
บ้านเต็มเลย
ว้าวเป็นไง
อื้อหือ
เนี่ยคือพี่ไม่ตายไง
เอาเอาเอา
อ้าว What the fuck
โอ้เอา
กินโชว์กินโชว์
ทำไมเป็นพวกกันนั้นพี่โชว์พี่โชว์
รับทีม วี อาร์ โซ
โอ้ยอย่าไว้มันมันน่าเกลียด
อันน่าเกลียดเลยนะต้องแบบค่อยๆรูดนี้
มันน่าเกลียด
ทำไมเขาไม่บุกเลย
อืมก็แดกมันเข้าไป อืม
อืม
กินทีนี่ใช้วิปครีมหนึ่งกระปุก
ไม่ได้เล่นไม่ได้ยิงพอดี
เออมันชานุ
โอ้โห อร่อยเวอร์
คือไปอยู่บ้านมันหมดแล้วหรือไม่มีคนดูบี เฮ้ยมีแววว่าดิมจะอดยิงแล้วเนี่ย อ้าว ฮอปอ้าว ฮอปไม่ได้ยิงเลย
โอ้
หยุดเป็ดแม่งจะดิบกันไปไหนเนี่ย
อยู่กันเยอะแยะกูตายคนเดียวเลย
ยังไม่ได้ยิงสักตัวเลย
อืม
สงสัยต้องเปลี่ยนเป็นเดธแมท
บอกแล้วพี่ไปได้แมทดีกว่า
เขาบอกว่าไม่ไหวก็เฮ้ย <laughs> ตกใจ
ทำไมไม่วิ่งเข้าไปใกล้ๆอีกนิดนึง
ระยะตั้งเจ็ดจะล็อก
อ้าว
อ่ะกินโชว์กินโชว์ตายแล้วกินโชว์
น่ารักที่ชม นี่นี่นี่ นี่ ตรงนี้
ครีมล้วนๆไม่มีเนื้อเลย
ยู วี หมดเลย
Bomb has been planted.
นี่นี่
กล้วยปาดจากครีมอีกหน่อยนึง โอ้โห
เพิ่งฉีดไปเมื่อกี้ไม่ใช่เหรอ
ศัตรูตัวฉกาจ ของผู้หญิง อืมกินเอากินเอา กล้วยครีมมันหนาแต่วิปครีมก้อนใหญ่ๆกล้วยจะดีเหลือเกิน โอ้โห
มันไม่ถึง
Bomb defused.
เด็กโจร
Mission success. All right, let's move out.
อืม
ศัตรูไงก็ต้องจำกัด เอ้ยกำจัดดิ
ไม่ใช่ไม่ใช่จำกัด ต้องกำจัด
ว้าย
นั่นไงตายไปอ่าโชว์ต่อค่ะ
เปล่าเปล่าที่ตายนี่คืออยากกินอยากกิน
โชว์ต่อ
เฮ้ยวิปครีมมันหมดเร็วจังอะ
วิธีหมดใช่ไหมไม่ใช่ปัญหา
ใบแย่งดีมใช่ไหม
อืมจับกันให้หมดเต็มให้หมด
ซื้อมาแล้วแพงกินแม่งไม่คุ้มเลย
เหมือนกระปุกละห้าบาทอ่ะกินแบบฉีดเหมือนกระปุกละห้าบาทอ่ะ
โอ้ยเหี้ยชูวิทย์ไอ้สัตว์แต่ไม่เจอกู
ซื้อมาเป็นร้อย
ชูวิทย์
อือหือ
ฟินไหมฮะ
ฟินค่ะหนูกินไม่ได้เลยค่ะ
โอ้โหก้อนครีมโอ้โห ไปที่ร้านนี่ขอให้เติมวิปครีมนี่หมดไปประมาณสองร้อยแล้ว
อืม
แหมไม่แท้กาแฟไทย
โปวาร์ป
เออ
วาร์ปได้
ถ้าไปที่ร้านในติมแล้วบอกพี่ครับเติมวิปครีมให้หน่อยประมาณนี้ก็ประมาณสองร้อย
โหพีเตอร์เน็ตพอๆกันเลยพี่
โอ้ยยิงไม่ทันเลยมันฉาหนู
ถึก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 
ทำไมรู้สึกเหมือนเห็นเดินวับวับกัน อุ้ย
อุ้ย ผมต้องการเนื้อเลย
ฮะ
ผมต้องการเนื้อเลยเมื่อกี้ นะ
เออเออมันต้องอย่างนี้อ้าว
นะ
ว้าว
หมดเลยนะ หมดเลยนะเมื่อกี้
ไม่ได้กวาดมันอยู่สองตัวข้างหน้า
Blue team win.
ทำไมยิงได้น้อยจัง เปลี่ยนห้องเปลี่ยนห้องสร้างเน็ตแมท
โอ้ฝนตก
เดทแมทเดทแมท
อืม
นายไรอ่ะ
เตะพี่ตอง เอ็มเตชั่นพี่แอนโปรดเลย
ได้ได้
ไอติวะ
พาร์ทอะไรวะเนี่ย ช่างแม่ง มาทีมงานเข้ามา อ้าวลืมเปลี่ยนชื่อห้อง เหลืออีกหนึ่งคนใครอ่ะ กลัวแม่งพุ่งเข้าหน้าเลย
มิ้ว มิ้ว
อือหือ
ฟินไหมฮะ
ฟินค่ะ
ฟินฮะ
อืม
อืมอืม
หลุดอีกแล้ว
ใช่หรือ
กาแฟโบราณ
เป็นนั่งกินกาแฟหลุดเลย
คลิปยาวไม่รู้คลิปยาวเพราะคนหลุด เนี่ยแหละจริงๆ
User left your channel.
แล้วอะไรคือเตอร์กดฝั่งนู้นคืออะไร
สวนไง
วันใช่ไหมอยากอยากออกห้องไหม
มันก็ดีจะสู้เขา
ออกเองก็ได้ครับ
ขู่เขา
<laughs> ไม่ไม่มีอำนาจต้องใช้อำนาจ
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออคือกินคนเดียว
อยากยิงพี่ไว้ว่ะ
มันแหลก
พี่ทีมบอกขอหนึ่งหนึ่งพี่ไว้
กดโยกฟังไม่ได้
ทำไม
บอกหนึ่งหนึ่งเต้ว่ะ
เอา
ไม่ไม่ต้องถามกูรู้ว่าเพิ่ม
อือหือ
ใส่กล้วยด้วยเอากล้วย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 อืมโชว์โชว์โชว์ให้ดู
พี่ดีมพี่ดีม
อือห
หืมื
อ
พี่ใส่หูฟังอยู่เหรอ
ใช่
ทำไมนะ
อ๋อ
หูฟังอยู่
คิดว่าเปิดลำโพง
โชว์ออกกล้องหน่อยได้ไหมเอาแบบเมื่อกี้เอาช็อตเมื่อกี้ใหม่ได้ไหม
เขาเดาว่าสภาพมันคงไม่ดูไม่ดี
อืม
พี่มันไหนมีประกาศพี่ประกาศห้องเลยพี่ประกาศห้องเลยห้องสี่หกพัดทำ
เขาบอกคำว่าร้องอื้อหืออื้อหืออื้อหือ นี่บ้านหรือสวิน
อ้าวเต็ม
มาเลย
เซ่นครับเนี่ย
แล้วเหรอ
เต็มแล้วเต็มแล้วเต็มแล้วประกาศเลย
นี่บ้านหรือสวินเซ่นครับเนี่ย
โรเจอร์ ร้อยยี่สิบ ห้องสี่สิบหกพาร์ทอะไรวะ
สามสองศูนย์หนึ่ง
สามสองศูนย์หนึ่ง
พร้อมแล้วกดเลย
โง่ไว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 ดีไวดี
กดเลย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 ก้ดเลยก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 ดเลยพี่กดเลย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 
เอ้ยเอ ย เดี๋ยวได้กินอยู่
สวย
เหมือนวิกกี้มันหายไปอย่างเดียวเนื้อไม่ไป
<laughs> ฉีดอีก เอาอีกอ่ะ
ยิงให้ได้ก่อน ยิงไม่ได้ไม่ฉีด ยิงไม่ได้ไม่ฉีด
<laughs> ไม่ยิงเลย
ไม่ฉีด
โอ้โหมึงแม่ง
ว่าแล้วต้องยิงให้ได้สามตัวติดถึงจะฉีด
โอ้โห
คลิปคิวเองหูดับตัวตายยิงไม่ได้
ยับครับบอกตรง
ได้ได้
หลุด
ต้องหาหน้ามาแล้ว
จ้างแล้วนะ
<laughs> อ้า
ไอ้เย็ดเป็ดเอ้ย
เย็ดมันทำไม
มึงจะมั่นไปไหนเนี่ยไอ้เหี้ยหนึ่งกูไหม
เอ้ ยลูกซอง
โอ้
จะเอาวิปครีม จะเอาวิปครีม
ไปไปยิงมัน
ยิงไม่ได้เลย
ชอบ
เป็นศพไปแล้วโอ้ยลุงเรียกยิงใครดี
โอ้โห โห
โอ้
ลูกซอง
โอ้หนึ่งตัวครับ one kill อดนะฮะ เต็มห้องปะเต็มห้องนี่ว่า
ไม่เต็มบ้างที่หนึ่ง
อ่ะสองคิวก็ได้ double ก็ได้ double ก็ได้ เบิดยัดแม่ง
ว้าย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  ว้าย ขอยิงสองตัว ขอยิงสองตัวได้ไหม
จะเอาอะไร
จะเอาวิปครีม เฮ้ยได้ยิงกันไหมเนี่ย
กี่ตัวเนี่ย โอ้โหหนึ่งตายห้า
ปืนว้าไปไม่มีคิดให้เล่นนี่นะ
ธรรมดา
ได้
เริ่มเกลียร์แล้วเริ่มเกลียร์แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แยกคู่ก่อนยังไงยังไง
เดี๋ยว เห็นเป้าด้วย เอา
เราจุดตัวโอกาสหนึ่งตัวคลิปนี้ต้องคอสคิวสี่ตัวนะคลิปนี้ต้องคอสสี่ตัวนะ
โอ้โอ้
Double kill.
โอ้ยสองตัวได้แล้วเอาไป
อ่ะโชว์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 ให้ดู
เหลือแค่นี้กูก็จะเอาเพิ่ม
อืม สองตัวได้น้อยสี่ตัวได้เยอะ
ไม่เป็นไร กินไปก่อน
โอ้โหตักทีนี่แทบจะหมดอะฉีดไปนี่แบบ สะสมยอดคิวเพื่อแลกวิปครีม
มันช่างเป็นอะไรที่แบบอ้า ไม่ได้ต้องสองตัวขึ้น
ดูสักสี่ตัวฉีดวิปครีม
โว้อ้าว หน้าหลุดไม่พอยังไปยิงกูอีก
วันวัน
วู้วู้ วู้ วู้
อุตรา
Chain headshot.
วู้ อุตาบัวเปรี้ย
โอ้
โอ้ยโอ้ย
เออเออโอ้ชิปคิวนะฮะ
อีกตัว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 โอ้ยยิงทำไม
วิปครีมวิปครีมจะได้วิปครีมโบนัสวิปครีมหรือเปล่าครับขอหนึ่งคิวโบนัสวิปครีมโบนัสวิกวิกวิกไอครีม
สู้เพื่อวิปครีม อาจารย์
เป็นชุดเล็ก
สนับคลิปนี้สนับสนุนให้คนอ้วน ยำยำ
อื้อหือครีมค่ะ
อืมอืมอืม อืม
ไอ้ข้ามันข้ามัน
อื
โอ้โหยิงพื้นล้วนๆหกสิบนัดยิงเข้าไปพื้นนี่สี่สิบนัดด้วยกัน
ม
ไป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 
Double kill.
โอ้ my god รู้สึกฟินมาก
ฟิน
<laughs>
โอ้โห
อ้าว
ต่อหน้าต่อตาเราจริงๆ
อ้าว โอ้โห อ้าว คืออะไร อืม
โอ้โหก็ การต่อสู้อันดุเดือดเพื่อแย่งชิงกับวิกทีม โอ้โห จะได้โบนัสวิกทีมหรือเปล่านะ
อู้ อู้
จะเป็นโบนัสวิกทีมหรือไม่
โอ้ยโอ้ยโอ้
เรียบร้อยอดนะ
ย ว่า game จบก็ไม่ได้กินอย่างนี้
โอ้โหตั้งสี่ตัวเนี่ยวิ่งไปกาดวิ่งเข้าไปถึงบ้านก็กาดได้แล้วสามสี่ตัว เนี่ยเนี่ยกระโดดข้ามเข้าไปแล้วปาดแล้วโอ้โห วิน
โอ้ยมันเป็นคำแนะนำที่ใช้กับดีมไม่ได้จริง
โอ้โหเขาทำกันได้ทั่วประเทศ
ดูที่หนึ่งกับที่สองฝั่งแดงดิ
เดินเดินเข้าไปหันแล้วก็ปาดพูดพูดคิดวีนะครับเนี่ยไม่ใช่อาร์อีง่ายกว่าอาร์อีก โอ้โหคาอยู่ หนึ่งตัว
ๆว้าวอ้าว
ไอ้เหี้ยเตอร์ปาดหมด ไม่มีโบนัสริกทีมสำหรับรอบนี้ กรรมการกินเอง
อ่านใหม่ค่ะ ได้เลยคะรีเควส
อืม
เรา
ค่ะ
เราไปสิบเก้าแล้ว
นี่
โอ้กดผิด
อืม อืม
อย่ามาเขี่ยฉัน
ด่านนี้แล้วเหรอ
โชว์โชว์โชว์
กดผิดกดผิด
เอาพอร์ตอะคาบะ
อะไรอ่ะคือ
อืม
พอร์ตอะคาบาได้ปะ
อะไรอ่ะ
อืม
เอาพอร์ตอะคาบาได้ปะ
ดับเบิลไอเนี่ยไอแกนอะไรอะแกนบาเซีย
อืม
เอาพอร์ตเอาพอร์ตอะคาบาได้ปะ
อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกว่าจะฟิตหุ่น
ลองชิมเฉย
โอ้เมื่อกี้ไหมชิมเฉย กี่คน เอ้ย ใครอะเหลือใคร
เอาพอร์ตคาบาแล้วพี่ดิม
นี่ลองชิมเฉย
ฮะ พอด พอด
เอา
พอดพอด
พอร์ตคาบา
พอด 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 นี่
พีเตอร์
อันด่านแรกเลยพี่นั่นแหละ
พีเตอร์
ห้อง
ว้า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 
หก
ไอ jailbreak นี่มัน
สิบห้า
User joined your channel.
มันชื่อโปรแกรมไม่ใช่เหรอพี่
พาร์ท
ใน iPhone อ่ะ
พาร์ท พาร์ทห้า
ก็ ก็แตะก่อนพี่ชื่อเนี้ยแล้วก่อน
สอง ห้า
อ๋อ
วิปครีมกระป๋องนึงกินกันโคตรเปลืองเลย
เอ้ไม่ใช่นะไอเจลเบรกไอพี่ไบร์ทตั้งให้เว้ย
โอ
สัตว์
ที่แรก้
ก็เลยก็เลยก็เลยงือ
พี่ไบร์ทตั้งให้ กดเลยพี่ดิมกดเลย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 ไป
เอาวิปครีม
น่ารักกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง การต่อสู้เพื่อวิปครีม
User disconnected from your channel.
กดกันยังอ่ะ โอ
ไม่รอบคอบเปิดมุมข้างๆข้างๆ
้ ว้า ว เอา เอา เอา
อะไรขึ้น
ยิงอะไรวะ ถ้าจะหมก
โดน
โอ้โห ดูดิ ทำหน้าหลุดตลอดเลย เอา ยิงไม่โดน มีสะสมยอดยอดเด็ดยอดตายเลย
ไม่มี โปรโมชั่นคิวเท่านั้นคิวต่อเนื่อง สะสมแลกวิปครีมสูงสุดหนึ่งฟอง
โอ้ยน้อย
โอ้ย อันนี้อันนี้เปิดฝาแล้วยังไม่ฉีกเปิดฝาแล้วยังไม่ฉีก
อ้ายตกใจตกใจ
ปิดฝาปิดฝา ดูฮะ กิจกรรมแรกวิปครีม
อืม
คือดีมเป็นคนซื้ออ่ะแล้วคือดีมไม่ได้กิน
มีพกบอมด้วย
อ้าย ฮะ จริงเหรอ มีพกบอมเหรอ
มีครับสไนฝั่งโน้นอ่ะใครไม่รู้
เร็วกระป๋องมันเย็นแล้ว เริ่มเข้าสู่สวนทางแห่งความเกลียน ทฤษฎีแห่งความเกลียน
ปีที่แล้วเรา
เจ็ดแดงพวกบอมนะเจ็ดแดง เอ้ยเจ็ดเงินโทษทีเจ็ดเงิน
ไอ้ก๊อกพัวคิงอะไรเนี่ยพัวกุ้งอะไรนะ
จะไม่มาตรงนี้อีกแล้วจริงๆ มาแล้วยิงไม่ได้
กุ้งยิงกุ้งยิงวิธีเราอยู่ข้าง
ก็ทำร้ายคนดูอ่ะ
โยโย
อ้าว อะไรวะ ทำลายสมาธิอ่ เฮ้ยได้แล้วตัวหนึ่งได้แล้วได้แล้วสองตัวได้แล้วสองตัว
เจ็ดเป็ดดูกูยิงดิ
เปิดฝาแล้วอันนี้กำลังบีบกำลังบีบแต่กินยังไม่ออกกินไม่ออก
ว้ายระเบิดระเบิด
อีกตัวเดียวนะฮะศึกตัดสินนะฮะวิกีจะเป็นของเขาหรือไม่
อ้ายขอ ขอ
แล้วโอ้ยยังนะยังยัง
เฮ้ยเฮ้ย
แล้วมา
โอ้
โอ้โหหกวอม
โอ้ยนะติดปากเหมือนเดิม
พวกบอม
ติดปากเหมือนเดิมนะลอยต่อลอยต่อ
เฮ้ยมันละลายอ่ะ เดี๋ยว ไม่เล่นแล้วเออตกใจ มันมันคือการทำลายสมาธิแบบ
สวัสดี
ว้า
เราคือทีมอ้าวหลุด
อ้าวหลุดแล้ว
โง่ไอ้สัตว์
อดโอเคตัดจบเพียงเท่านี้
โอเค บายบาย
มันฟังไม่